ตอนนี้คิดว่าจะซื้อรถไฟฟ้ามาใช้ดูสัก 5 ปีไม่ดีขายทิ้งนะครับ
เอออย่าเลย
ก็เทียบกันอยู่ระหว่าง MG5
หืม
EV น่าจะ
อืม
S5
S5
อืมอืม
มั้ง
เนี่ยตั้งชื่อรุ่นทีคนก็งงตายที
X Standard Range ราคา 829,000 นะครับ กับ Deepal S05
อืม
เออ
EV Plus นะครับ ราคาก็หนีกันนิดหน่อย 849,000 ครับ คันไหนดี ลึกๆ ผมเทไปทาง MG หน่อยๆ เพราะมีศูนย์ไม่ไกลจากบ้าน 230 แต่ Deepal มีศูนย์เดียว แล้วก็จะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิต แล้วก็คันแรกจากทั้งสองค่ายนะครับ โจทย์คือเดินทางวันละ 80 โลบวกลบวันธรรมดาโดยสาร 2 คนเป็นหลักเสาร์อาทิตย์มีครอบครัวโดยสารไปด้วย เที่ยวคาเฟ่ไปทานข้าวกับครอบครัวจังหวัดใกล้ๆกทม เน้นชาร์จไฟที่บ้านเป็นหลักครับ
นี่พูดตรงๆนะ มันก็ไม่ได้ว่าน่าไว้ใจทั้งคู่หรอก
อืม
อืม
แต่อย่างน้อยลักษณะทางกายภาพของรถสองคันนี้มันผ่าน
อืม
ครับ
MGS5 ตัว SUV ตัวใหม่เนี่ยมันมีข้อดีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันชอบมากกว่า Deepal คืออะไรรู้ไหม
ครับ
คืออะไรครับ
อย่างน้อยตรงคอนโซลกลางมันยังมีปุ่มให้มึงกดเป็น physical button ให้มึงกด
เออ
และมีปุ่มหมุนเล็กๆน้อยๆซึ่ง
เออ
เวลาที่ขับรถมันไม่ต้องละสายตามาจากถนนเยอะมากนะซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ MG รอบนี้ที่ขอชมเชยเลยนะ
อ่า ฮะ
อืม
ส่วน Deepal เนี่ย
อืม
มันคือการย่อเอาพวก S07 เอาพวก L07 ลงมา
อื
อืม
วัสดุก็พอๆกันนะ
ม
อืม
มันมีความรู้สึกเป็นแบบวัสดุรถจีนเนี่ยคือมันแบบบุด้วยหนังแบบนวมๆยังไงก็
นะฮะ
อืมอืมอืม
ไม่รู้อ่ะ มันจะแบบแปลกๆอ่ะเหมือนกับแบบวัสดุทำรถต้นแบบอ่ะ
อืม
อืมอืม
ครับ
แต่เป็นต้นแบบที่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
อืม
แต่มันก็คล้ายๆกันก็ไม่แย่อะแต่ขึ้นไปนั่งก็ใช้ได้
อืม อ่า ครับ
interior Deepal S05 ก็โอเคแต่เราไม่ชอบ
ครับ
logic ตรรกะของการวางปุ่มอะไรต่างๆของ Deepal เท่าไหร่
อืม
แต่ถ้า MG เราโอเคคือถ้าเป็นเคสเนี้ย <coughs> เรื่องศูนย์บริการเรื่องบริการหลังการขายทั้งคู่
อืม
ดูเป็นเคส by เคสดูเป็นศูนย์ by ศูนย์เอออย่างนี้ดีกว่า
ดูเป็นเคส by เคส และน่าเป็นห่วงคือ MG มันมีศูนย์ที่ดีและ
เออ
MG ที่ศูนย์ที่เฮี้ยก็มี
อืม
ครับ
แต่ถ้าเคสนี้เราก็ยังยอมไป MG นะ
จริงๆเราอยากจะใส่ choice เพิ่มหน่อยไหมครับจีลี่
ใคร Geely EX5 เป็น choice ที่น่าสนนะ
เออ เออ
ไปดู Geely เพราะว่าอย่างน้อย
อืม
interior มันดีสุดใน3คันนี้เพราะ Geely เนี่ยวัสดุมัน
ลอง อืม
interior วัสดุ material interior เนี่ย
อืม อืม
แบบเดียวกับ Mercedes-Benz S-Class เมื่อปี 2013 คือย้อนไปประมาณ15 ปีแล้วนั่งไม่แย่ด้วย
นี่ก็ต้องไปดูศูนย์บริการด้วยถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสว่าแต่จริงๆอ่ะผมไม่อยากให้นับว่า
อืม อืม เออ
20 30จะดีกว่าศูนย์เดียวมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้20 30เนี่ยมันอาจจะแย่ทุกศูนย์ก็ได้
เออ
และศูนย์ที่มีอยู่ศูนย์เดียวมันอาจจะดีก็ได้
เช่นกรณีซูบารุมึง
เออ
เออไม่รู้อันนี้ มันทุกแบรนด์น่ะ
เอ
ถูก
คือถ้าเกิดว่าเพราะว่าเอางี้ถ้าเรามองว่าอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยบางทีเข้าทุกหมื่นบางแบรนด์เข้าทุก20,000
อ ครับ อ่า ครับ
ปีหนึ่งเข้าทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไปเจอศูนย์ที่มันดีแต่อาจจะอยู่ไกลบ้านกว่านิดหน่อย
เออ ครับ
มันก็อาจจะไม่ใช่
เออ
เขาเรียกอะไร factor ที่คุณจะต้องเอามาตัดสินใจในการเลือกรถขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะลองก็ต้องพิจารณาแบบ
ใช่ ใช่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  ลองดู
ดูภาพรวมด้วย
นะฮะ
เออ